นี่ก็เกี่ยวคือ
เออ มีคน
นอกจากจะเอาเฮียไป เอาเฮียไปแล้วไปตังนี่ มาหาซอย
อ๋อ เฮียลงปุ้นเหรอ
เฮียไปตางปุ้นมา เฮียไปตางปุ้น
พี่เหม็นลงเอิ้นไปเหรอ
เอิ้นบ่ได้ยิน อยู่หั้นละ อยู่หั้นละ
นิ่งๆ ไว้ นิ่งๆ ไว้
ก็หาอย่างเอาไว้แล้วนะ ขึ้นติ๊กๆ นะ
ตอนนี้คนติดกลางน้ำหนึ่งคนนะครับ รอการช่วยเหลือนะครับ 50 เมตร
ต้องการเรือที่มีเครื่องยนต์ไหม ก็พี่เข้าไปช่วยแกตอนนี้ หาในพื้นที่ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมส่งภาพแล้วก็ส่งไปที่กันให้พี่
50 เมตร
ต้องการเรือที่มีเครื่องยนต์ไหม ก็พี่เข้าไปช่วยแกตอนนี้ หาในพื้นที่ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมส่งภาพแล้วก็ส่งไปที่กันให้พี่